ครับเอ่อ เป็นเรื่องของทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับ จะทำ กิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันมหิดลนะครับ ซึ่งเป็น วันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในวงการแพทย์ไทยนะครับ เป็นการสดุดี พระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพระราชบิดานะฮะ มันทางมหาราชได้มีความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีน ให้ได้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดส ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เป็นวันมหิดลนี้นะครับ แล้วก็ได้ประสานมาทางศูนย์ของโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน ให้ช่วยประสานกับพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ให้เข้ารับการฉีดวัคซีนในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ได้ ในจำนวนที่ได้รับมอบหมายจาก โรงพยาบาลมหาราชมาจำนวน หนึ่งพัน คนนะครับ เราก็ได้ดำเนินการ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ จังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ได้รับทราบนะแล้ว และเราก็ช่วยในการรับลงทะเบียน เพื่อที่เข้ารับการฉีดวัคซีนตามระบบนะครับ
ตอนนี้เอ่อ คนโคราชนี่ยังขาดวัคซีนอยู่เยอะไหมครับพี่หมอ
โคราชได้วัคซีนกันเพียงคิดแล้วประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่ควรจะฉีดนะฮะทั้งหมดนะฮะ งั้นก็ต้อง ต้องการที่จะฉีดอีกเยอะนะครับ เรามีเป้าหมายของประชาที่จะต้องฉีดวัคซีนเนี่ย สองจุดหนึ่ง ล้านคน นะครับ แต่เราฉีดครบสองเข็มไปแล้วประมาณ สี่แสนห้าหมื่น คนเศษ
อืม
นะ คงก็เหลืออีกเยอะนะที่ที่จะต้องฉีดนะ อันนี้ผมไม่สามารถตอบแทนทาง ฝ่ายราชการได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ทุกฝ่ายก็พยายามจัดหารวมทั้งเทศบาลนครนครราชสีมานั้นนะก็ได้พยายามที่จะจัดหาวัคซีนมาเสริมนะให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนะครับ ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น โดสนะฮะ เป็นสองหมื่นโดสนะฮะขอขอไป
อ่าอ่าของที่สอง
ไม่น้อยกว่าหนึ่งหมื่นคนนะฮะ และยังยังจัดหามาบริจาคให้แก่ ผู้ที่ไม่เข้าถึง การให้บริการฉีดวัคซีนอีกประมาณ หนึ่งพัน คนนะ มาตรการในการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนั้นที่สำคัญอันหนึ่งก็คือวัคซีน นอกเหนือจากการที่ต้องปฏิบัติตน ในในการป้องกันนะเช่นการใส่หน้ากากการ เว้นระยะห่างนะการล้างมือบ่อยๆอย่างที่เราปฏิบัติกันอยู่แล้วนะครับ รวมทั้งการใช้ยารักษาซึ่งแล้วก็โชคดีที่เรามียาสมุนไพรฟ้าทะลายโจรที่สามารถที่จะ ยับยั้งการ แพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโควิดได้นะในร่างกายทำให้สามารถที่จะรักษาผู้ป่วยโควิดที่มีอาการไม่รุนแรงได้นะครับ
ก็วัคซีนคือทางออกสุดท้าย ทางออกสำคัญ
ทั้งวัคซีนและยานะฮะแต่วัคซีนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ด่านหน้าที่ต้องรีบฉีดเพื่อให้ทุกคนส่วนใหญ่ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีภูมิคุ้มกันต่อโรคนี้นะอย่างมีประสิทธิผล นะครับ